โอเคครับ ก็มารีวิวแกะกล่องนะครับ สั่งตัว Sony A7 II มานะครับ ก็ยังเป็นกล้อง Full Frame ที่ยังคุ้มค่าอยู่นะ คุณภาพยังพอใช้ในยุคนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูแกะกล่องกันดีกว่าครับ สั่งของจากในเว็บนะครับ ก็ต้องแกะแล้วก็ถ่ายวิดีโอดูหน่อยนะครับ ว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเอาโฟมออกก่อนนะครับ แล้วเอากล่องออกมา โอเคนะครับ สภาพกล่องก็นะ ก็พอนิดนึง ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับจะตั้งขึ้นมาก่อน นี้สั่งซื้อใน Shopee เอาก็ได้นะครับ อันนี้ผมซื้อใน Shopee นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยรีวิวคลิปก่อนๆเนี่ย ซื้อของใน Shopee มันดีอย่างตรงที่ว่าถ้าของมันเสียหรือมีปัญหาเนี่ย มันเคลมคืนได้นะครับ ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าไอ้นั่นเป็นไอ้นั่นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่นะครับ ซื้อของใน Shopee นี่จบเลยนะ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดอีกนะ ผมซื้อตอนโค้ดส่วนลดนะ บอกเลยเครื่องนี้ได้มาถูกมากนะ ถูกมากๆนะครับ โอเค ดูข้างในดีกว่าครับ ก็อันนี้ที่ชาร์จนะ นี่ที่ชาร์จ เป็นแบบ dual นะ ที่ชาร์จคู่ สายไฟ โอ้ สายไฟ เว้ย เยอะจังวะ โอเคนะครับ นี่ก็หัวแปลงไฟ ต่อมาก็เป็นที่ชาร์จต่อกับกล้องโดยตรงนะ แล้วก็มีแบต2ก้อน ก้อนที่1มีแบตกล้องที่2โอเคนะครับ ต่อมาก็เป็นตัวสายนะครับ สายนี่ผมว่าจะไม่ใส่ดีกว่านะไม่หาสายอย่างอื่นมาใส่ สาย A7 ต่อมามาดูตัวกล้องดีกว่าครับ เดี๋ยวยกมา ก็ห่อมาดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าคนที่ขายของใน Shopee เขาไม่อยากมีปัญหาหรอกนะ นี่มาแล้วนะครับ สภาพเป็นไงบ้างครับ โอเคเลยแหละครับ โอเคเลยนะ โอเคเลยนะ กลับมาเช็คสภาพกันหน่อย นี่ เป็นไงบ้าง บอกเลยว่าเครื่องนี้ได้มาถูกมากนะครับ ไม่ถึง 15,000 <laughs> นะครับ ไม่ถึง 15,000 โอเคนะครับ ประกันศูนย์ด้วยครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อพวกกล้องอะไรพวกนี้ครับ ก็ซื้อได้ใต้ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ